สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเตรียมยิ้มรับได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณถูกจัดอันดับนะคะอยู่ในกลุ่มราศีที่ดวงดีในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ แล้วก็ย้ำกันก่อนว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง รับฟังรับชมค่ะ เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงชะตาเราได้ดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูกันว่ามันมีอะไรที่มันโดดเด่นนะอ่ะแยกกันก่อนแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะดูแบบราศีก็คือจะเป็นช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ถึงวันที่ สิบสอง มีนานะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูในรูปแบบลัคนาก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเพราะว่าอะไร เสาร์มันไปตกอยู่ที่ตำแหน่งจิตใจของคุณละ มันจะเป็นช่วงที่มันเครียดเหลือเกิน เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเสาร์ตกทับลัคนาตัวเองเนี่ยมันเครียดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันโชคดีในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีในเรื่องของอิสระในเรื่องของความคิดการทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องยอมรับตัวเองเนาะว่าบางทีเนี่ยเราทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะ active เป็นช่วงๆ ใจมันจะฟูมันจะมีพลังเป็นช่วงๆ แต่คราวนี้แหละ เดือนนี้แหละนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของดาวอาทิตย์นะ เข้าไปตกในเรื่องของตำแหน่งปัตตนิ ความโชคดีสิ่งที่มันโดดเด่นก็คือในเรื่องของการที่จะทำงานร่วมกับคนอื่น อย่าเพิ่งเอะนะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะชอบทำอะไรคือคนเดียวละ ไม่ชอบที่จะยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร แต่การมาครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของสัญญาณของความโชคดี ในเรื่องของโปรเจกต์ในเรื่องของเงินที่มันเข้ามา คือบางคนอาจจะเห็นในเรื่องของศักยภาพความสามารถของคุณ แล้วก็มีการชักชวนชวนคุณให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือว่ามีการร่วมลงทุนด้วยกันนะคะ ถือว่าดีมากๆนะ แล้วก็โปรเจกต์นี้มันจะเป็นโปรเจกต์แค่สั้นๆ ไม่ต้องไปกังวลอะไรนะคะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเขารักอิสระ บทที่เขาจะแบบ อยากจะทำอะไรคนเดียวหรือว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเองสูงก็เลยต้องบอกก่อนนะคะ สิ่งที่มันโชคดีในเรื่องของการลงทุนการทำอะไรนะร่วมกับคนอื่นดี อันนี้บอกไปอยู่แล้ว โชคชั้นที่สองค่ะ สิ่งที่มันโชคดีก็คือตกตำแหน่งปัตตานีมันพูดถึงเรื่องคู่ด้วย คราวนี้จะเป็นยังไงล่ะนะเออพี่จ๋ามาแล้วจ้านะความโชคดีเรื่องคู่แปลว่าอะไรช่วงนี้แฟนจะรักแฟนจะหลงเป็นพิเศษเลย คุณอาจจะมีในเรื่องของลูกอ้อนมีในเรื่องของแบบมารยาจริตของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะคะ แต่บทที่เขาจะแข็งเขาจะไม่อ้อนก็อ่ะอันนี้แล้วแต่อารมณ์มันคาดเดายาก แต่สิ่งที่มันดีแล้วมันเกิดขึ้นนะก็คือคุณเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากแฟนไอ้คำว่าสนับสนุนเนี่ยมันตีค่าความหมายไปได้มากมายเลย แปลว่าอะไรคะ อาจจะมีแฟนที่มาเปย์ให้นะซื้อของขวัญให้เซอร์ไพรส์เอาใจใส่เราเป็นพิเศษ แล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยก็คือจะได้เจอคนที่ถูกใจ จะได้เจอคนที่มันเป็นไปตามมาตรฐานเลยแหละนะคะ ตามสเปคที่ฉันวางเอาไว้เลย ฉันชอบคนแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่าไปอิงอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมมากนะ เพราะว่าอะไร สเปคไม่ได้ตายตัว แต่เอาเป็นว่าชอบคนที่แบบดูนิ่งๆนะคะ หรือว่าดูแบบมีอะไรให้น่าค้นหาเนี่ย คุณจะเจอคนตามนั้นเลย คราวนี้ในเรื่องของการที่แบบมีคน ลักษณะตามที่บอกเนี่ย มันก็จะดีตรงที่ว่าหนึ่งคือเขายังชัดเจนกับคุณนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลว่า เอ๊ะ ก็เขาเป็นแบบเนี้ย แล้วหนูก็ชอบสไตล์เนี้ย แล้วเขาจะเหมือนกับว่าเปิดใจให้หนูเต็มที่หรือเปล่า เอาเอาเป็นว่าเขาชัดเจนกับคุณนะคะ โชคดีในเรื่องนี้ ส่วนนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ย ในช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันเรารู้กันอยู่แล้วว่าในเรื่องของตำแหน่งราหูเนี่ยไปตกตำแหน่งกระดุมพระข้อดีก็คือในเรื่องของการหาเงินเก่งนะคะ การหาเงินเก่งใช้เงินเก่งอันนี้เป็นสิ่งที่มันคู่ตัวแต่เอาเป็นว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ ยิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณแบบพยายามที่จะแบบเติมไฟของตัวเองให้ลุกโชนท่วมเท่าไหร่เนี่ยมันส่งผลดีนะคะ ทีนี้อาจจะเตือนเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันอาจจะมีพลังงานลบเข้ามาเยอะนะคะ เพราะเสามันเข้าไปตกอยู่ที่ตำแหน่งจิตใจเราความคิดเยอะความคิดมาก หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของภาวะความเครียดเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับจิตเวชปล่อยวางไปค่ะนะคะ บางทีถ้าเกิดปล่อยวางไม่ได้เราอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าทำสิ่งใดอะไรยังไงก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกสุขกายสบายใจ เรียกความสุขเรียกความมั่นใจตัวเองกลับมาก่อน แล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเดือนนี้แน่นอนค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งสามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ